สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้อยู่กับน้าตีในช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตร มีมีดอีเหน็บเหล็ก Chipper Steel ครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆครับนะอย่างราคาเดิมครับราคา สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆจะได้ซอง Kevlar เนี่ยลายคาร์บอนไฟเบอร์นะนี่หรือ Kevlar พูดง่ายๆก็ Kevlar เลยครับนะ นี่ ตัวนี้ครับตอนนี้ ของเขาเรียกว่าเขาเลิกผลิตนะ <laughs> บริษัทเดิมเลิกผลิตเดี๋ยวต้องหาบริษัทใหม่ก่อนไม่รู้ว่าจะทดแทนได้ไหมครับ แม่เสียดายจริงๆนะเพราะถ้าบริษัทใหม่ราคาแพงเนี่ยเราเอามาทำเป็นมีดมันไม่ได้กำไรเลยนะครับเฉพาะเหล็กต้านสนิมนี่ก็แพงมากแล้วนะครับ มามาดูสเปคของมีดครับเท่ากันทุกเล่มนะครับเหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กนอกนะครับนะนาตีซื้อมาจากบริษัทหามิตรมีความแข็ง เหนียวแล้วก็ต้านสนิมนะครับค่าต้านสนิมอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เอ้ยไม่ใช่ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูครับเล่มที่หนึ่ง ความยาวใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วสันหนา หกจุดห้า มิล ด้ามจับเป็นด้ามไม้บ้านเก่าไม้มะค่าครับ รับประกันว่าด้ามไม่มีตำหนิและสวยทุกเล่มนะดูสีครับดูการเก็บผิวครับเนียนสวยทุกเล่มครับ ครับ สวยจริงๆครับอีเน็บทรงนี้ นี่ สวยงามมาก ใส่ซองคล้ายเด็กปุ๊บ สวยเลยโอ้โห เป๊ะเลยนะครับ นะ ตัวล็อกนี่ก็เป็นตัวล็อกแบบตัวใหญ่และสามารถล็อกได้อีกนะครับนี่อย่างนี้เปิดได้เห็นไหมครับ เวลาปลดเซตปิดเสร็จเนี่ยครับ หมุนมากดมาด้านขวาปึ๊ก แล้วเวลากด เปิดไม่ออกแล้วเห็นไหมครับ ต้องเลื่อนมาด้านซ้ายปั๊บ แล้วก็กดถึงจะเปิดออกนะส่วนตัวนี้ครับเป็นช่องนะใส่ระดับของเข็มขัด ถ้าเข็มขัดเพื่อนๆใหญ่ถอดเอาแท่งตัวนี้ออกนะ ถอดเอาแท่งตัวนี้ออกถ้าเล็กหรือว่าคาดเชือกก็ขยับแท่งเข้ามานะขยับแท่งเข้ามาวิธีปรับแท่งก็ด้านหลังตัวนี้ครับเห็นไหมครับเห็นช่องตัวนี้ไหม หาวัสดุปลายแหลมกดตรงนี้ออกนะครับกดแท่งตัวนี้แค่นั้นเองครับง่ายมาก มาเทสคมมีดให้ดูครับ รับประกันความคมทุกเล่มนะครับ เหล็กตัวนี้ที่ว่าแข็งนะครับ แข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับ ตัวนี้แข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืนแต่ โคตรเหนียวครับมีความเหนียวแล้วก็ต้านสนิมนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันคนละเกรดคนละเรื่องกับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ นะคนละเกรดกันเลยนะครับ เล่มที่สองครับขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องใบมีดครับเดี๋ยวให้ดูเฉพาะด้ามครับ สวยนะ รับประกันเลยครับ เล่มที่สาม ถ้าใครกลัวไม่ทันก็ให้น้าตีจัดให้เลยครับ ผมเอาหนึ่งเล่มผมเอาหนึ่งเล่มอ่าแบบนี้เลยครับจัดเลยครับนี่เล่มที่สี่ครับ เล่มที่ห้า คมหวานทุกเล่ม สนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตีได้ครับราคา สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ